สวัสดีปีใหม่ครับ ในโอกาสขึ้นปีใหม่นะครับ ทางกรมสรรพากรก็ขอกราบอวยพรให้ท่านที่ทำการค้าประกอบธุรกิจนั้น มีผลประกอบการนะครับที่ดีนะครับ มีกำไร ธุรกิจนั้นมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ท่านที่ทำงานนะครับกินเงินเดือนนั้นก็ขอให้ได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ขอให้ทุกท่านนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้นเนี่ยกรมสรรพากร เรามีนโยบายการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ครับ ที่สนับสนุนให้ทางท่านผู้ประกอบการนั้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีฐานะที่ดีขึ้น ปีนี้เราจะพยายามส่งเสริมในเรื่องของการ ให้มีการ ทำการปรับเปลี่ยนในเรื่องของธุรกรรมการผลิตให้มีขั้นตอนการผลิตที่สั้นลง ลดต้นทุน มีการฝึกอบรม มีการจดทะเบียนลิขสิทธิ์ การสร้าง แบรนด์ความน่าเชื่อถือ การออกแบบ การ บรรจุหีบห่อที่ทันสมัยขึ้น น่าดูน่าสวยงามมากขึ้นนะครับ เรามีความเชื่อครับว่าถ้า นักธุรกิจรวยขึ้นนั้น กรมสรรพากรก็มีรายได้ไปเอง เพราะฉะนั้น เรามุ่งมั่นที่จะหาวิธีการนะครับที่จะออกกฎหมายแล้วส่งเสริมในธุรกรรมต่างๆเหล่านั้น โดยที่อาจจะยอมให้ท่านหักรายจ่ายได้มากกว่าปกตินะครับ แต่ก็ให้มีผลถึงผู้ประกอบธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กจริงๆ ไม่ใช่เฉพาะบริษัทใหญ่ๆเท่านั้นที่จะมีการทำวิจัยทำพัฒนานะครับ แต่บริษัทเล็กๆนั้นก็ควรจะมีการทำวิจัยการทำพัฒนาด้วยนะครับ ก็จะมีการพัฒนาขึ้นรายได้ภาษีก็มาเองนะครับ นอกจากนี้กรมสรรพากรนั้นมีแนวนโยบายในการปรับปรุงโครงสร้างภาษี ปรับปรุงกฎหมายภาษี ปรับระบบการให้บริการประชาชน ปรับระบบการบริหารภายในนะครับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในส่วนของการให้บริการประชาชนนั้น เรามีนโยบายที่จะให้บริการในรูปแบบใหม่ๆ ที่ทันสมัยนะครับ ผ่านระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อระบบเอ่อ YouTube ระบบ Facebook ระบบ Kiosk นะครับ หรือแม้แต่การทำ อาร์ ดี Channel มีรายการที่ให้ความรู้ทางด้านภาษีอากร ติดตามกฎหมายภาษีอากรนะครับ เหมือนรายการทีวีนะครับในในช่องของเว็บไซต์กรมสรรพากรนะครับ นั่นคือบริการใหม่ๆที่มุ่งมั่นที่จะเดินไปตรงนั้น เราอาจจะเห็นในอนาคตอันใกล้นั้นผู้เสียภาษีสามารถยื่นเสียภาษีโดยใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็กดยื่นแบบเสียภาษีได้เลย ตอนนี้กำลังเร่งให้ทีมงานนะครับมีการศึกษาเพื่อจะให้มีการพัฒนาบริการใหม่ๆในขณะเดียวกันเนี่ยในการทำงานกรมสรรพากรนั้นในยุคนี้จะมีการทำงานร่วมกับภาคเอกชนมากขึ้นเราถือว่าการทำงานนั้นต้องเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นเรื่องการเป็นหุ้นส่วนกันนะครับเรามีการทำการตกลงกับทางหอการค้านะครับสภาหอการค้า ที่จะมีการร่วมกันทำคู่มือธุรกิจ ที่เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายแยกเป็นประเภทธุรกิจมีการตกลงกันที่จะผลักดันสนับสนุนให้มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายระเบียบต่างๆที่ล้าสมัยไม่ทันสมัยนะครับโดยการทำร่วมกัน ในการตกลงกันในการที่จะ สนับสนุนผลักดันให้ทางผู้ประกอบการนั้นใช้บริการทางอินเทอร์เน็ตมากขึ้นในการยื่นแบบเสียภาษีประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานิติบุคคลภาษีหักที่จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีที่เฉพาะและอื่นๆนะครับเพื่อความสะดวกนะครับ ท่านคงจะเห็นการทำงานอย่างมีส่วนร่วมระหว่างรัฐเอกชนนะครับที่แนบแน่นนะครับ มากขึ้นซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะมาซึ่งความสุขสบายและความโปร่งใส และเป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายครับ